เรียนท่านคณะกรรมการ ผู้ประเมินเพื่อขอเลื่อนและขอมีวิทยฐานะชำนาญการพิเศษทุกท่าน ข้าพเจ้า นางสาวเมธาพร จารุรัศมิพันธุ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ ภาษาต่างประเทศ ภาษาจีน โรงเรียนบ้านแม่งอนขี้เหล็ก สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชา ภาษาจีน อ่านเขียน 2 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/1 ในปีการศึกษา 2567 นี้ โรงเรียนบ้านแม่งอนขี้เหล็ก เป็นโรงเรียนรัฐบาลในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตั้งอยู่ที่เลขที่ 166 หมู่ที่ 11 ตำบลแม่งอน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ สำหรับที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอน ที่ข้าพเจ้าได้นำเสนอผ่านทางคลิปวิดีทัศน์และแผนการจัดการเรียนรู้นั้น ข้าพเจ้าเห็นปัญหาในการจัดการเรียนการสอนจากปีการศึกษาที่ผ่านมาดังนี้ 1. นักเรียนต่างมีพื้นฐานทางความรู้และความสามารถในการเรียนรู้วิธีการเรียนรู้ที่แตกต่างระหว่างบุคคล การรับรู้ การเข้าใจในเนื้อหาค่อนข้างเป็นไปได้ยากสำหรับนักเรียนที่เรียนอ่อน และเกิดความน่าเบื่อสำหรับนักเรียนที่เรียนเก่ง ดังนั้นครูจึงต้องจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้พอดีและเหมาะสมกับความสามารถและวัยของผู้เรียนที่เป็นส่วนใหญ่ 2. นักเรียนจำนวนมาก มักจำคำศัพท์ไม่ค่อยได้และไม่สนใจในการจำคำศัพท์ และ 3. พบว่านักเรียนส่วนใหญ่คิดว่าภาษาจีนเป็นเรื่องไกลตัวไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน แม้ว่านักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/1 ทุกคน จะได้เรียนรายวิชาภาษาจีนอ่านเขียน 2 กับครูชาวจีน จากการที่ข้าพเจ้าได้พูดคุยกับครูชาวจีนก็พบปัญหาไม่ต่างกัน นักเรียนขาดความมั่นใจ ความกล้าแสดงออกในการใช้ภาษาจีน ปัญหามักเกิดขึ้นจากความกลัว ไม่มีแรงจูงใจในการใช้และการเรียนภาษาจีนเท่าที่ควร และนักเรียนมีพื้นฐานความเรียนรู้ด้านภาษาจีนที่ไม่แน่น และไม่ได้รับการฝึกฝนอย่างเพียงพอ ซึ่งในปีการศึกษานี้ ข้าพเจ้าจึงได้นำปัญหาและอุปสรรคที่พบ ร่วมปรึกษากับครูผู้สอนในช่วงชั้นที่ 3 เพื่อวางแผนและหาแนวทางแก้ไขปัญหาผ่านกระบวนการ PLC จากนั้นข้าพเจ้าได้ศึกษาและออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยเน้นทักษะและกระบวนการสอน ที่เน้นการสื่อสาร CLT Communicative Language Teaching และเพื่อส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้ โดยให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้มากขึ้น ผ่านการใช้เทคโนโลยีและกระบวนการกลุ่ม โดยรูปแบบการเรียนที่ข้าพเจ้ามักนำมาใช้ในการสอนภาษาจีนอย่างเป็นประจำคือ 2W3P อันได้แก่ขั้นที่ 1 Warm up ขั้นที่ 2 Presentation ขั้นที่ 3 Practice และขั้นที่ 4 Production และขั้นสุดท้ายขั้นที่ 5 Wrap up จากคลิปวิดีทัศน์ ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนการสอนการใช้เหมยเหยี่ยวโดยเริ่มจากขั้นตอนการ Warm up การนำเข้าสู่บทเรียน จากการกล่าวทักทายนักเรียนตามปกติ เล่นเกมตอบคำถามผ่านเว็บไซต์ Quizizz เพื่อทบทวนและเชื่อมโยงความรู้เดิมของนักเรียน กับเนื้อหาใหม่ในคาบเรียนนี้ ซึ่ง Quizizz เป็นเว็บไซต์ที่กระตุ้นความสนใจของนักเรียน ทำให้นักเรียนเกิดความสนุกสนาน และกระตือรือร้น มีความสนใจในการเรียนมากขึ้น ขั้นที่ 2 Presentation การนำเสนอเนื้อหา โดยครูนำเสนอการใช้เหมยเหยี่ยว เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้เพิ่มมากขึ้น ครูใช้วิธีนำเสนอรูปภาพและกระตุ้นนักเรียนด้วยคำถาม ขั้นตอนที่ 3 Practice การลงมือปฏิบัติ นักเรียนแต่ละกลุ่ม ซึ่งแต่ละกลุ่มมีการคะนักเรียน เก่ง กลาง อ่อน ช่วยกันแต่งประโยค จากรูปภาพ จากนั้นส่งตัวแทนนำเสนอหน้าชั้นเรียน ครูและนักเรียนเพื่อนๆ ช่วยกันตรวจสอบความถูกต้อง การฝึกปฏิบัตินี้ นอกจากนักเรียนได้ฝึกการทำงานเป็นกลุ่ม ยังได้ฝึกการเขียนและการพูด รวมถึงได้ฝึกความกล้าแสดงออกอีกด้วย ขั้นตอนที่ 4 Production การนำไปประยุกต์ใช้ หรือสร้างองค์ความรู้จากการเรียน โดยครูให้นักเรียนทำใบงานเป็นรายบุคคล รวมทั้งให้นักเรียนจับคู่ พูดสนทนา ถามตอบเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนักเรียน หรือสิ่งที่นักเรียนสนใจ เพื่อตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนแต่ละคน ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่ 5 Wrap up ขั้นตอนสรุปเนื้อหาที่ได้จากบทเรียนในวันนี้ โดยครูและนักเรียนสรุปเนื้อหารูปตัวอย่างประกอบ สำหรับสื่อที่ข้าพเจ้าใช้ในการจัดการเรียนการสอนในคาบนี้ได้แก่ เว็บไซต์ Quizizz ที่ใช้ในการเล่นเกมทบทวนความรู้เดิม 2. PowerPoint ที่ใช้นำเสนอเนื้อหา 3. บัตรภาพที่ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มช่วยกันแต่งประโยค 4. ใบงานเรื่องเหมยเหยี่ยว และ 5. แพลตฟอร์ม Google Classroom และ Messenger ที่ให้นักเรียนส่งคลิปจับคู่พูดสนทนา จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยเน้นทักษะและกระบวนการสอนที่เน้นการสื่อสาร CLT Communicative Language Teaching และเพื่อส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้ โดยให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้มากขึ้น ผ่านการใช้เทคโนโลยีและกระบวนการกลุ่ม ในปีการศึกษาที่ผ่านมา ทำให้นักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันโครงงานภาษาต่างประเทศ ภาษาจีน ระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 ในการแข่งขันทักษะวิชาการและงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับประเทศ สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าหวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่า การบรรยายถึงสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการนำไปประกอบการประเมินของท่านคณะกรรมการในลำดับถัดไปขอบคุณค่ะ